มันจะมีคนงานที่ว่าช่วยอยู่นะ เราก็ถามว่าเฮ้ยได้เอาของไปใช้ไหมเนี่ยจะบ้าไงเจ๊เอาไปก็ต้องบอกสิมึงอย่าอำกูนะ <laughs> เราก็ว่าอย่างเงี้ยมึงอย่าอำกูนะ จริงๆพอไปสิเอาไปเมื่อคืน เห็นเป็นรถเห็นเป็นคนดูด้วยกันเนี่ยมึงว่าคนนี้ใช่ไหมใช่แล้วมึงว่าคนนี้ใช่ไหมใช่
เมื่อก่อนมีรายใหญ่อยู่รายสองราย แล้วทีนี้มันก็ ชักชวนกันนะเนาะอย่างพวกวัยรุ่นมันก็พาไปเที่ยว บางทีเด็กทาง ทุ่งโพทางวัดตึกเนี่ยทางศรีสัตว์มันก็มาถึงกันเนี่ยมาเที่ยวถึงกันอยู่มันก็พาให้ กินพากันติดไป พ่อแม่เขาจะไปรับจ้างอยู่ที่กรุงเทพ จะทิ้งลูกทิ้งหลานไว้กับปู่ย่าตายายเงี้ยแล้วก็ปู่ย่าตายายก็แก่แล้วเนี่ย ตามลูกหลานไม่ทันก็ไปกับเพื่อน ก็ทดลองไปทดลองมาตั้งแต่เป็นผู้เสพก็เป็นผู้ค้ารายย่อยจนได้หมู่เราก็พากันไปประชุมประจำเดือนแล้วก็ไปแนะนำชาวบ้านบ้างแล้วก็ไปวางแผนกันกับคณะกรรมการหมู่บ้านให้หัวหน้าคุ้มตรวจสอบดูแลประชุมประจำเดือนอะไรผมจะเน้นตลอดบอกว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มีการจับแล้ว เราจะมีการก็ไปพูดไปคุยกันอย่างเดียวถ้าลูกหลานท่านกินยังไงก็บอกมาก็ได้เราจะไม่ทำประวัติอะไรให้ลูกหลานเขาจะต้องเสียหายอะไรทั้งสิ้นจะได้เดิน แบบสง่าผ่าเผยแบบคนอื่นเขา พอเราคัดกรองเสร็จสับเรียบร้อยแล้วว่าอ๋อไอ้นี้คุ้มนี้ไม่มีกลุ่มเสพแต่มีแต่กลุ่มเสี่ยง มีวัยรุ่นที่ชอบออกไปนอกบ้านบ่อยๆเราก็ไปเยี่ยมที่เราก็มีของไปเยี่ยมเขาบ้างเล็กๆน้อยๆเขาก็มีความยินดีบางทีมาม่า5 ห่อ 10 ห่อเขาก็ดีใจแล้ว
ผ่านการบำบัดมาแล้วก็ให้แกไปทำงานด้วยกันนะครับ คือว่าเราจะติดตามผลงานของเราด้วย แล้วก็จะได้ดูแลแกอยู่ในสายตาเราตลอดอะไรเงี้ยครับ แกจะได้มีรายได้ไปในตัวด้วยครับเราให้โอกาสเขาครับ ให้โอกาสเด็กครับ ถ้าเรายังไม่ให้โอกาสเขาเขาก็ไม่มี สังคมไม่ยอมรับ เขาก็จะไปไหนไม่ได้ เราก็ต้องให้โอกาสแกครับ ชุมชนไปไหนมาไหนเขาสบายเลยตอนนี้เขายอมรับหมด
เราไม่คิดลบกับเขาเราคิดบวกตลอดให้โอกาสเขาว่าถ้าสมมุติว่ามีงานมีสตังค์มันก็คงจะไม่มีการลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้น
จับเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผล นะครับแล้วก็อย่างน้อยก็เด็กก็จะต่อต้านเราด้วยพ่อแม่เขาก็ต่อต้านเราด้วยไปเยี่ยมเขาเนี่ยเขาก็เห็นเราก็ดีใจแล้ว เราก็คณะกรรมการทุกคนก็ดีใจ ก็ภูมิใจว่าโอเคที่เราทำมาเนี่ยเราถือว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว
ที่นี่เดิมทีทรัพย์สินของหมู่บ้านไม่มีอะไรเลย ถ้าเกิดคนเราอยู่ดีมีสุขกินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย ผมก็ว่าน่า เป็นภูมิชนิดหนึ่งที่ป้องกันยาเสพติดได้ เพราะอย่างน้อยๆเขาไม่ต้องไปดิ้นรนที่จะต้องไปหาสตังค์มากๆ เรามี ที่ดินของชุมชนที่ซื้อเสร็จแล้วโอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีลานตาก รถตักนี่2.5 ล้าน ใช้เงินกู้ของธนาคารชุมชนในหมู่บ้านส่วนใหญ่แล้วทรัพย์สินที่มีเนี่ย มันเป็นเรื่องของอาชีพทั้งหมดที่ก่อให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดรายได้ในชุมชนก่อให้เกิด เม็ดเงินมหาศาลในชุมชนที่จะเอามาพัฒนาทุกๆเรื่องราว
กลุ่มต่างๆในหมู่บ้านที่มีประสิทธิภาพ หลายตัว อย่างเช่นสถาบันการเงินชุมชนของเราจะเป็นแห่งเดียว ในอำเภอทับคล้อรับฝากเป็นรายตัวบุคคล แต่เวลาปล่อยกู้เราปล่อยให้กับกลุ่มทำให้เขาลด หนี้ในหมู่บ้านที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านให้มากที่สุด คุณยายเนี่ยเขาพอตัดสินใจพลาดปุ๊บได้รับการลงโทษทางกฎหมายเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการคุยกันก่อน คนในหมู่บ้านก็ประชุมว่านะยายเนี่ย เขาไม่มีที่ไปแล้วเขาเป็นคนบ้านเราเนี่ยพอเขาออกจากคุกมาแล้วเขาอยากจะกลับมาใช้ชีวิตในหมู่บ้าน คนในชุมชนโอเคยอมรับเขาไหม ตอนที่ยายกลับมาก็ไม่รู้จะมาทำอะไร เห็นที่ลานตรงนี้ผู้ใหญ่ก็เลยเอางี้ยาย ถากหญ้าไหวไหม ยายไหวผู้ใหญ่ก็เลยจ้างงานถากหญ้าในหมู่บ้านเนี่ย
แข็งแรงนะโอ้ยไปทำงานอยู่กับผู้ใหญ่ในที่ลานนั่นแหละ ถากหญ้ามั่งดายหญ้าอยู่กับผู้ใหญ่
แล้วก็เราก็คุยกับยาย เอางี้ยายถ้ายังไงยายก็ช่วยเป็นแบบ เคสตัวอย่างเล่าให้ลูกหลานฟังนะว่า ยาเสพติดมันไม่ดีนะ มันถ้าต้องไปอยู่ในคุกมันเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ยายก็มาเล่าให้กับ คนในชุมชนบ้างกับเด็กบ้างคือแลกเปลี่ยนกัน ยายจะมาสอนมาให้ว่ามันไม่ดีนะ ไปอยู่ในคุกมันเป็นอย่างนี้มันลำบากนะ คือชี้ให้เห็นยายเขาเป็นจิตอาสาที่จะพูดในเรื่องตรงนี้ได้
เราต้องการแว้นนี่ก็ต้องพื้นอย่างนี้นะ ไปพื้นดินอย่างนี้เขาไม่แว้นกันหรอก ผมก็เลยบอกว่าอ้าว ถ้าในเมื่อตรงนั้นมันผิดกฎหมายในบนท้องถนนน่ะเด็กไปวิ่งไปแว้นใช่ไหม ผิดกฎหมายก็เอาสถานที่นี้แล้วกัน ถ้าคุยกับทีมงานคณะกรรมการหมู่บ้านว่าเอาตรงนี้แล้วกันให้เขาแว้นเต็มที่เพื่อให้เด็กปลดปล่อยอารมณ์ของเขาได้เต็มที่เลย เวลาเราจะต้องการอะไรเราขอเขาเขาก็ให้เราแล้วต่อไปเนี้ย เราต้องเข้าใจกับกลุ่มที่เสี่ยงอย่างเช่นวัยรุ่นเนี่ย เราต้องเข้าถึงเขา
เราเน้นป้องกัน เรารู้ล่วงหน้าเราจะป้องกันตรงนี้พอมีอันนั้นเราก็ป้องกันซึ่งมันสบายใจเป็นงานที่ทำแล้วสบายใจแต่ถ้างานที่แก้ไขเนี่ยเป็นงานที่ลำบากใจคือเรื่องมันเกิดไปแล้วนะเราไปแก้
วันนี้สังคมมันไม่ไหวละมันหลายเรื่องนะครับที่ได้รับผลกระทบจากยาเสพติดเนี่ยปัญหาลักขโมยปัญหาทำลายบุพการีปัญหาเรื่องเพศเรื่องหลายๆเรื่องนะครับผมก็เลยว่าเรามีหน้าที่เราต้องทำนะครับ เราต้องทำให้เต็มกำลังความสามารถที่เราจะทำได้มาสกรีนดูแล้วโอ้โหมันมากมายมหาศาล แล้วกลุ่มเป้าหมายที่มันติดเนี่ย วัยรุ่นเด็กยังอยู่ในวัย กำลังเรียนทั้งนั้นเลย นะครับส่งข้อมูลให้ทางผู้บังคับบัญชาก่อนเจ้าที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงมาดำเนินการนะครับมันก็ไม่คืบหน้าอะไรซึ่งเรามองเห็นปัญหาเรามันไม่ไหวแล้วเราก็เริ่มเอาทุกคนสู้ไหมทุกคนสู้สู้แล้วก็ทำด้วยกัน ตั้งทีมขึ้นมาเพื่อปัดกวาดบ้านเรือนพวกเราตั้งทีมว่าชื่อว่าทีมปฏิบัติการตำบลศรีสัชนาลัยเริ่มแรกก็ใช้พวกเรากันก่อนก็คือนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรพวกนี้นะครับเข้ามาทำงาน
แต่ถ้าเราไม่ทำอะคือมันก็จะมีเพิ่มขึ้นไง
กลางคืนพี่ไม่เคยปิดโทรศัพท์รถจะชนจะเฉียวกันยังไงพี่ออกหมดต้นไม้ทับทางพี่ออกทุกครั้ง
ตะวันกำนันใช้คำว่าเปิดหน้าชนต่อปัญหาเรื่องนี้
เปิดหน้าชนเลยเพราะว่าไม่กลัวตาย
ครับไม่กลัวแล้ว บอกกลัวตายไม่ต้องทำ
เราให้โอกาสคนพวกนั้นด้วย ซึ่งเขาอาจจะกลับมาเป็นคนดีได้ ซึ่งเราต้องให้โอกาสเขาด้วยตรงนั้นนะคะเขาไม่ใช่คนที่แบบเราต้องสังคมต้องประณามว่าเขาไม่ใช่คนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนคิดแล้วว่าเป็นคนไม่ดีแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
ให้โอกาสกันค่ะ
ผู้เสพเนี่ยที่มันเลิกไม่ได้เนี่ย ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ใครเนี่ย เราก็ควรจำกัดวงให้มันอยู่ในวงแคบนะครับดูแลมันไปนะครับเพราะไม่รู้ทำไงเพราะว่าพวกนี้คืออย่างที่บอกครับคือถือว่าเป็นพวกโรคสมองติดยาแล้วครับ พื้นที่ปลอดภัยในความเข้าใจผมนะครับให้หมดไปเลยเนี่ยแม้กระทั่งผู้เสพผู้ค้าเนี่ยมันยากครับขอให้มันปลอดในเรื่องของนะครับการกระทำความรุนแรงในครอบครัว การสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้คนอื่นโดยเฉพาะตำบลศรีซัดเนี่ยมันเป็นมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ไม่ต้องการอยากได้หน้าหรืออะไรต่างๆนะครับที่ผมทำผมสำนึกในหน้าที่ได้มองตระหนักว่าปัญหายาเสพติดมันคือภัยของสังคมทีมปฏิบัติการผมทั้ง21คนเนี่ยนะ22คนทางตำรวจเนี่ยเราก็คุยกันว่า ถ้าทำเรื่องยาเสพติดแล้ว นะครับมันจะต้องได้รับผลกระทบอะไรมากมาย กับตัวเราเนี่ยก็ช่างมันก็เปิดหน้าชนกับคนขายนะครับ
ถึงจะมีอันตรายอะไรข้างหน้าเราลืมนึกตรงนั้นไงขอให้ช่วยเขาให้รอดให้ได้
มั่นใจในทีมงานเรามั่นใจว่าถ้าเราทำเนี่ยมันต้องได้
เราไม่มีหน่วยงานอะไรแบบอย่างเราทำไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครจะมาคุ้มครองเรา
แต่ถึงไม่มีเราก็ทำ
ทำอยู่แล้วค่ะ
ทำไม
ก็ใจเราอยากทำอะ เราก็ต้องทำ
ช่วยกันเนาะ
ใจมันมาแล้วครับใจที่เราจะต้องทำงานให้หมู่บ้านของเรา ตื่นขึ้นก็ไม่รู้จะทำอะไรครับก็ต้องขี่ตะเวนดูนั่นดูนี่ เผื่อดูตามเหมืองบ้างทักทายพี่น้องเราบ้าง ทำนาซะเยอะครับจะเป็นไร่และสวนเล็กน้อย แต่ก่อนก็เกี่ยวข้าวกันใช้แรงงานกันเนาะก็ไปหันใช้เครื่องกระตุ้นช่วยคือยาบ้าเพื่อจะเกี่ยวข้าวได้เยอะผู้ที่ค้าที่ขายที่เสพนะครับก็อยากให้ลูกๆหลานๆของเรานะครับ หยุด นะครับ
จะต้องจัดทำโครงการชุมชนไร้แรงเอาลูกหลานกลับคืน ซึ่งเป็นปีสตาร์ทที่ปี 55 ทำให้เรารู้ว่าหมู่ที่ 4 เรามีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเยอะเราก็เริ่มมาประชุมในนามของคณะกรรมการก่อน ว่าเราจะมีวิธียังไงพร้อมทั้งวางแผนพอวางแผนเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มมาประชุมประชาคมชาวบ้าน รีเอ็กซเรย์ให้ชาวบ้านได้ประชุมรีเอ็กซเรย์กันขึ้นมาว่ามีผู้ใดที่มีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้เขียนชื่อมามีผู้ค้ามีผู้เสพมีผู้มีอิทธิพลไหมปรากฏว่าคณะกรรมการมาเปิดดูมีเยอะมาก
ไม่ได้ไปแบบตอกย้ำที่เราลงไปเพื่อจะช่วยเหลือเหมือนบางคนก็อาจจะไม่มีทุนไปซื้อเครื่องตัดหญ้ารับจ้างอย่างกองทุนแม่ของเราก็มีเงินที่จะไปให้กับเขา
เด็กรุ่นนี้ที่มีปัญหาคือหนึ่งไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ พ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัด อยู่กับยายยายก็ดุยายก็บ่นและประกอบกับก็ไม่มีเงิน พอไม่มีเงินปุ๊บก็เริ่มหันไปที่จะหารายได้ก็เริ่มไปเป็นเด็กส่งยาก่อนพอเริ่มไปเป็นเด็กส่งยาปุ๊บก็เริ่มมาลองเอง
แล้วเด็กกำลังโตเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรหัวเลี้ยวหัวต่อ ผมมีความสามารถทางด้านฟุตบอลผมก็อยากจะเอาตรงเนี้ย มาเพื่อจะดึงเด็กในชุมชนของเราเนี่ยให้กลับมาเล่นกีฬาคือเด็กบางคนนะพอมีเวลาบ้างเยอะเขาก็จะไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวไปกับเพื่อนไปอันดับแรกเลยเราห่วงลูกเขาถ้าเกิดว่าไปเจอสถานการณ์เจอเพื่อนที่เขา เนี่ยอยู่คุกคีอยู่เนี่ยเรากลัวลูกเราจะไปเราก็เลยเอาลูกเราเป็นนั่นแล้วก็ดึงเพื่อนของลูกเข้ามา เอามาเล่นกีฬา มีพ่อแม่ผู้ปกครองมาเดินรอบสนามแล้วจูงเด็ก3 ขวบ4 ขวบมาเล่นแล้วก็ เด็กโตหน่อยก็เล่นกันอยู่ในสนามเนี่ยโอ้โหมันเป็นความสุข <laughs> ความสุขจริง
คือหนึ่ง ประชาชนหรือหมู่บ้านของเรานี่เองค่ะอย่างแรกนะคะประชาชนในหมู่บ้านมาช่วยกันคิดว่าเราจะมีแนวทางวิธีไหนที่จะทำให้หมู่บ้านของเราเจริญหมู่บ้านของเรามีเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองหมู่บ้านของเราปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด อันที่สองก็คือผู้นำ นี่ประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตคณะกรรมการหมู่บ้านรวมถึง25ตาสับปะรดอชปคือทุกๆอย่างในหมู่บ้านของเราผู้นำธรรมชาติด้วยนะคะ เอาสิ่งที่ชาวบ้านคิดทั้งหมด มาคุยกันเพื่อที่จะวิเคราะห์ปัญหาว่ามันมีปัญหาตรงไหนวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของหมู่บ้านนะคะนำไปสู่การวางแผนของหมู่บ้านในการจะทำงานอันที่3ก็คือการมีส่วนร่วม เมื่อเราคิดได้เราวางแผนได้ว่าเราอยากทำเราก็ต้องเชิญคนในหมู่บ้านของเรานะคะมามีส่วนร่วมในการคิดในการที่จะทำงานในการที่จะลงพื้นที่ในส่วนต่างๆที่ว่ามีปัญหาให้ประสบความสำเร็จทั้งนี้การมีส่วนร่วมอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีจิตอาสาด้วย ถามว่าการทำงานในหมู่บ้านหมู่บ้านไม่มีเงินนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตอาสาของคนในชุมชนค่ะจึงจะประสบความสำเร็จ พวกเราดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 55 จนมาถึงทุกวันนี้และที่สำคัญหมู่ 4 เป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเคร่งมากเรื่องยาเสพติดพยายามที่จะไม่ให้มีถ้ารู้ปุ๊บเราต้องรีบดำเนินการทันทีทุกวันนี้บอกได้เลยว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดค่ะ